สวัสดีครับผม เย็นๆ วันที่ 20 เมษายนนะครับ ก็อยู่กับ L36 นะครับ 150,000 นะครับ ก็มีหลายๆ คนนะครับ ถามว่าซื้อรถยังไงนะครับ ให้ไม่โดนรถที่เขาเอาไปรับจ้างนะครับ ก็คือรถมือหนึ่งเขาเอาไปรับจ้างนะครับ แล้วก็ขายเป็นมือสอง บางท่านก็กลัวนะครับ กลัวที่จะซื้อรถมือสอง กลัวโดนรถที่เขาจะเอาไปรับจ้างนะครับ ก็รถที่เขาเอาไปรับจ้างก็ดูตามที่คลิปที่ผมบอกนะครับ ดูเครื่อง ดูไฮดรอลิก ดูอะไรนะครับ ก็ถ้าได้ดีก็ ถ้าดูตามผมทุกอย่างก็น่าจะได้ดีนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างคันนี้นะครับ คันนี้ก็คือรถที่ซื้อนะครับ รถที่ซื้อมา เจ้าของเดิมนะครับ เอาไปให้คนอื่นขับรับจ้างนะครับ เจ้าของเดิม ให้คนอื่นขับรับจ้างนะครับ คือรถน้านะครับ น้าเขาเป็นครูนะครับ แล้วเขาก็ออกรถมาให้คนขับรับจ้างนะครับ คันนี้ 10 ปีนะครับ สภาพยังดีนะครับ สภาพยังดี ก็มีเสียบ้างนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาก็มีเสียบ้าง เป็นธรรมดาของคูโบต้านะครับ คูโบต้าเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์จะดี ดีเป็นพิเศษนะครับ แต่อะไหล่นะครับ อะไหล่ก็จะเสียบ่อยนะครับ ก็อย่างที่เขาว่านะครับ รถคูโบต้าออกมาขายอะไหล่นะครับผม ก็เห็นหลายๆ คันนะครับผม มือหนึ่งนะครับ 200-300 ชั่วโมงนะครับ ซีลรั่วนะครับ ซีลรั่ว ซีลรั่ว ขับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็รถมือหนึ่งนะครับ 1 ปี 2 ปี เปลี่ยนลูกหมู หรือว่าเปลี่ยนเดือยหมูนะครับ เปลี่ยนตัวขับเคลื่อนสี่ล้อฝั่งนี้นะครับ มันรูดนะครับ ก็คือเขาขายอะไหล่นะครับ แต่ว่ามีจุดแข็งก็คือเครื่องยนต์ที่สวย เครื่องยนต์ที่ดีที่ทนนะครับ ของคูโบต้า นอกนั้นก็ค่อยๆ ซ่อมนะครับ นิดๆ หน่อยๆ นะครับ อย่างหลายๆ คนที่เขาบอกว่าขายอะไหล่นะครับ แต่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าออกมือสองนะครับ จะคุ้มกว่ามือหนึ่งแน่นอนนะครับผม แต่มือหนึ่งก็ออกมาแล้วก็การันตีว่าจะนานๆ กว่าจะได้ซ่อมนะครับ ก็คือ 4,000 ชั่วโมงขึ้น แล้วก็ซ่อมนะครับ แต่อันนี้ก็ซ่อมมั่งนะครับ ซ่อมมั่ง แต่ว่าไม่ถึงกับซ่อมเยอะนะครับ ก็แค่เอาเครื่องยนต์ดีๆ นะครับ นอกนั้นก็ทยอยซ่อมนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆนะถามว่าจะออกมือหนึ่งหรือมือสองดีนะครับ ก็อยู่ที่ตัวเรานะครับว่างบเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ในครัวเรือนนะครับ ถ้าใช้ในครัวเรือนก็คือให้ออกรถมือสองเลยนะครับผม แต่ถ้าใช้รับจ้างนะครับ ญาติเยอะๆนะครับ ให้เอารถมือหนึ่งดีกว่านะครับผม อย่าง L50 กับ L40 นะครับ ตอนที่ไปออกนะครับ เซลล์เขาจะถามก่อนนะครับว่า คุณเอาไปออกรับจ้างหรือว่าจะออกใช้ในครัวเรือนนะครับ ถ้าใช้ในครัวเรือนเขาแนะนำให้ 40 นะครับ แต่ถ้าไปรับจ้างเขาก็แนะนำ 50 นะครับผม แต่บางท่านนะครับ เอาออก 40 มารับจ้างนะครับ ออก 40 มารับจ้าง ทีนี้ก็มันก็เกินกำลังนะครับ เกินกำลังแล้วก็เห็นซ่อมกันเยอะนะครับ 40 ก็บอกว่ารถเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ กำลังไม่ถึงนะครับ เสียบ่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือตอนที่ไปออกใหม่ๆนะครับ เซลล์เขาถามแล้วนะครับว่า ถ้ารับจ้างนิดหน่อยใช้ของตัวเองให้เอา 40 นะครับ ถ้าออกไปรับจ้างเลยก็ให้เอา 50 นะครับ ถ้าคนเคยสอบถามเซลล์นะครับ เขาจะพูดแบบนี้ทุกคนนะครับผม ก็เรื่องที่เอา 40 มารับจ้างแล้วซ่อมเยอะๆนี่ก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าถ้าใช้แต่ในครัวเรือนนะครับ ไม่ค่อยเสียนะครับ อย่างคันนี้นะครับ L3608 คันนี้นะครับ ถ้าไถแต่ของตัวเองนะครับ ไถแต่ของตัวเองแล้วก็รับจ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เสียนะครับ ไม่เสียอะไรนะครับ จับมือเดียว คือจับแค่คนในครอบครัวนะครับ ก็คือมือเดียวนะครับ แต่ถ้าจับหลายมือแล้วเอาไปรับจ้างนะครับ เตรียมตัวซ่อมได้เลยนะครับผม เตรียมตัวซ่อมได้เลย โดยที่พวกอะไหล่ที่มันสึกหรอเยอะๆแล้วนะครับผม นี่ ก็ต้องย้อนกลับไปคิดอีกทีนึงนะครับว่าคุณเอามารับจ้างหรือว่าคุณเอามาใช้ในครัวเรือนนะครับ บางคนออก 50 มาคิดจะรับจ้างนะครับ แต่ทุกวันนี้รถมันเต็มบ้านแล้วนะครับผม ถ้าคุณออกมือสองมาสด คุณก็จอดไว้บ้านไม่ต้องกังวลว่าจะหางวดส่งนะครับ แต่ถ้าคุณออกมือหนึ่งมางวดยังไม่เสร็จ จอดรถในบ้านนะครับ นอนไม่หลับแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะเอางวดที่ไหนใช้นะครับ <laughs> อันนี้ก็เปรียบเปรยนะครับ เปรียบเปรยเหมือนผมนะครับ ก็คันนี้ก็ขับบ้างไม่ขับบ้าง รับจ้างบ้างไม่รับจ้างบ้างก็ไม่ซีเรียสนะครับ ซ่อมบ้างนิดหน่อยๆนะครับ ใช้มา 3 ปีก็ซ่อมไปประมาณ 4-5 หมื่นได้นะครับผม แต่ซ่อมพวกอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ซ่อมอุปกรณ์ภายในนิดหน่อยนะครับ วันนั้นเปลี่ยนคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนเดือยหมูนะครับ นี่นะครับผม ถ้าคิดจะซื้อรถมือสองก็ให้เช็คสภาพตามที่ผมบอกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารถที่เคยรับจ้างมาก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับรับจ้างมาก่อนนะครับนี่ ตามจริงรถที่ให้ลูกน้องรับจ้างเนี่ยเขาจะดูแลดีกว่ารถเจ้าของอีกนะครับ บางที เพราะว่าลูกน้องก็กลัวรถเสียนะครับ อัดจารบีทุกวันนะครับลูกน้อง นี่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ